ประกาศแจ้งให้รู้ทั่วกันนะครับผมผมไม่ดูและไม่รีวิว Tokyo Revengers นะครับผม live action นะครับเนื่องจากว่ารอบชนกัน แถมอยากเอาเวลามา live stream ด้วยนะครับเลยขอผ่านดีกว่า แถมผมยังไม่เคยอ่านมังงะและดูอนิเมะเลย คงไม่ดูครับ ส่วนการ stream ผม stream อาทิตย์ละ สาม วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ช่อง YouTube นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกม นะครับ เป็นการเล่นเกมส่วนใหญ่เลย บางครั้งก็จะเป็นรายการ spoil หนังนะครับ แล้วแต่อารมณ์ นะ ถ้าวันไหนไม่ stream ผมก็จะโพสต์แจ้งหน้าชุมชนนะครับ ก็จบประกาศแต่เพียงเท่านี้เข้าเนื้อหากันดีกว่าครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ Resident Evil Death Island เป็นแอนิเมชัน ซี จี นะครับที่น่าจะเป็นภาคที่ service แฟนๆสุดแล้วครับ เพราะว่าแค่ตอนเปิดเรื่องก็เชื่อมทั้งจากเกม ภาครีเมครวมถึงแอนิเมชันภาคเก่าๆมาด้วย นะครับเรียกว่าคนที่ติดตามทุกภาคแบบผมแทบกรี๊ดลั่นโลงกันเลยทีเดียว แต่เอาตรงๆไปครับ ผมขำบ่อยมาก ไม่ใช่เพราะมันตลกนะครับ แต่แม่งเหมือนกับอเวนเจอร์มากเลยครับ บางซีนที่คริสยืนแล้วแคร์ แล้วก็รีเบคก้าเนี่ยยืนประกบซ้ายขวาเนี่ย แม่ง feel กัปตันอเมริกาจัดเลยครับ ช่วงยืน act นี่ยิ่งใช่เลย หนังมันเฉยๆนะครับ รสชาติจืดเลย รสชาติจืดเลยแหละ แต่มันฮาครับ มันฮา มันฮาในแบบทำให้เราได้ feel Avenger ได้ขนาดนั้นนะคือฮามากๆครับ ก็นะมันฮาจริงนะ ถ้าดูไปเรื่อยๆเอ้ย Avenger แน่เลย Avenger Assemble เปล่าเออ มาก็โอเค ขอรีวิวแบบจริงจังแล้วกันนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว นะ คือบทเหมือนจะพยายามเกลี่ยบทดีๆนะครับ แต่ดูพยายามมากไปจนลามไปถึงการตัดต่อ ที่ทำให้เนื้อเรื่องขาดตอนไปครับ บทก็สูตรสำเร็จ แอนิเมชัน อาร์ อี ทุกอย่างเลยครับ แค่ครั้งนี้มีการเรียงลำดับการเล่า ที่มาที่ไปของตัวละครว่ามาเจอกันยังไงแบบคร่าวๆนะครับ แต่ก็เอาตรงๆนะ เล่าเรื่องได้จืดสนิทมาก ไม่อินตามเลยครับ เพราะว่ามันเล่าแบบขาดขาดหายหายไปในบางตัวละครจนเราไม่อินนะครับ ในเรื่องของการเล่าเรื่องนะ แต่ประเด็นที่ใช้ อันนี้น่าปวดหัวครับ คือมุกเก่ามุกเดิมเลย ทีไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เกี่ยวกับแรคคูนซิตี้ เกี่ยวกับอัมเบร่านะครับ อีกแล้ว จนแบบ ไม่รู้อีกไปทำอีท่าไหนเลยครับ ตัวละครมารวมกันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ ส่วนในเรื่องของปมตัวละครก็โคตรงี่เง่าเลยครับ ตัวร้ายตะกะคือ ไม่ได้ไม่ผ่านนะครับ คือฆ่าเพื่อนตัวเอง เพราะมันจำเป็น แต่โอเคเข้าใจมันจะจำฝังใจแต่มันโทษคนอื่นไง มันโทษคนอื่นแล้วก็ลงกับคนอื่น แล้วก็ระรานจนกลายเป็นปัญหาคืออะไรก่อน คือฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วมาลงกับคนอื่นเนี่ยนะ งงครับกับ กับมันนะเหตุผลมันโคตรปัญญาอ่อนเลย ส่วนตัวร้ายจากภาคเวนเดนต้านะครับโผล่อย่างเท่เลยครับ สวยหุ่นดีเสื้อฟิตจนเห็นแบบ โอ้โหทุกอย่าง นะครับ คือผมเป็น waifu เลยอ่ะ โอ้โห แต่ดันตายเง่าๆนะครับ จาก skill พระเอก ทั้งๆที่แม่งก็กระโดดอย่างสูงต่อยหินพังมือเปล่า แต่โดนเตะทีเดียวปลิวไกลเหล็กเสียบตาย What the fuck คือออกแบบมามีเสน่ห์ เสือกใช้ไม่คุ้มเลยจริงๆนะครับ ตัวร้ายมีมิติเดียวอีกนะครับภาคนี้ ส่วนเหล่าอเวนเจอร์ คริส แคร์ ลีออน จิล เทพจัดครับ ไม่มีแม้แต่ฝุ่นเกาะเลยนะครับ ผมสงสัย ซี จี รายละเอียดเยอะนะครับ ขี้เกียจลง detail ที่ ซี จี ตัวละครแหละทรงนี้นะครับ แต่การออกแบบลายเส้นต่างจากภาคก่อนนะครับ ภาคก่อนเนี่ยรีเบคก้าน่ารักกว่าอีกนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยลีออนล่ำจัดเลยครับ ส่วนคริสกล้ามหดลงจากภาคที่แล้ว แต่ภาคนี้ก็ airtime คริสน้อยมาก โดน nerf ด้วยนะครับ อ่อนแอลงเฉยเลย ลีออนด้วยครับ สู้ไม่ค่อยชนะใครเลยครับ ต้องใช้ skill พระเอก แต่ moment ระหว่างตัวละครเยอะนะครับ แต่แสงจะฉายไปที่จิลซะส่วนใหญ่ airtime จิลเยอะมาก moment ก็เยอะ แถมได้อยู่กับทุกคนนะครับ จิลคริส จิลรีเบคก้า จิลแคร์ จิลลีออน ได้อยู่กับทุกคนนะครับ มี moment กับทุกคน คือ ได้ทุกคน จิลของทุกคนนะครับ แต่ moment ชวนจิ้นก็มีนะครับ อย่างคิดถึงลีออน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดถึงจิลครับโทษทีนะ เพราะว่าจิลสนิทสนมกับลีออนมากไปแหละครับ เออ เพราะว่าไอ้ moment ของคู่เนี่ยมันนานสุดแล้ว ถึงขั้นที่คริสเนี่ยแซะแซวเลยว่าละเออ let me in ซะด้วยแม่มีแบบให้ขยับเข้ามาใกล้ๆซะด้วยโธ่ก็น่ารักนี่นะครับ moment ระหว่างตัวละครแต่เกลียดมากตอนยืน act เรียงกันยกปืนมาไม่ เพลงบิวนะครับ แต่ในหัวผมเนี่ยมันเป็นเพลง Avenger ไปแล้วอะ ขึ้นมาเฉยเลยคือแบบ มันขึ้นมาเฉยอะเออ แต่ชอบนะ บางซีน slow motion สวยมากเท่มาก แต่หลายซีนเหมือนกันครับ slow ทำไมก่อนถ่วงเวลามากดราม่าตัวร้ายก็ถ่วงเกิน ไม่ได้น่าสนใจเลยครับตอน flashback ส่วน ซี จี ภาคนี้ก็สวยขึ้น แต่บางซีนก็ลอยขึ้นด้วยเหมือนกัน สวยขึ้นจาก เอ่อ จากพวก Engine นะครับ ตัวเดียวกับเกม อาร์ อี สาม Remake แน่ๆนะครับทรงนี้ นะส่วนงานพากย์ไทย เอ้ยพากย์ไทยไม่มีนะครับ งานพากย์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่มีพากย์ไทย ไม่ว่าแต่เสียงต้นฉบับบางตัวละครแม่งพากย์เหมือน ไม่มีชีวิตชีวาครับ ให้ตายดีแต่รายละเอียดต่างๆในภาพในซีนน้อยลงนะ โดยเฉพาะกับตัวละครไม่มีรอยเปื้อนแม้แต่นิดเดียวนะครับ การขยับก็ยังไม่ smooth มาก ผมไม่ปลิวตามแรงลมเหมือนภาคที่แล้วแล้วมาเลยนะครับ แต่ยอมรับครับดราม่าภาคนี้มันจืดชืดชิบหายเลย เล่าเรื่องโคตรน่าเบื่อนะ แถมมีการ เออเหมือน Avenger จนแบบ จนกระทั่ง dialogue อะ dialogue บางคำก็ช่วยลูกใบนี้ไว้นะ แต่แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ มันได้ดีที่ fan service ด้วย คือผมอิ่มพอแล้วครับกับ fan service นะครับ แรกๆไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีภาคต่อจากเวนเดนต้า ต่อให้มันทิ้งทวนในเวนเดนต้าก็ตามนะครับ ก็ไม่คิดว่าน่าจะมีภาคต่อดันมี งั้นมา งั้นขอมาเรื่อยๆแล้วกันนะแอนิเมชัน อาร์ อี นะครับ อยากดูต่อเยอะๆ อย่างน้อยมันก็ดีกว่าซีรีส์ดีกว่าหนังอ่ะ อืม นะครับ ก็ขอมาเยอะๆไปเลยนะ อาร์ อี Animation นะครับ ก็คะแนนในฐานะแฟนเกม อาร์ อี เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ นะครับ ได้คะแนนเพราะ fan service ล้วนๆ แต่ในฐานะคนดู คนแบบคนดูหนังนะครับ คงหนีไม่พ้นแอนิเมชันที่ดูเพลิน ดูฆ่าเวลาก็ เอาไปครับ หก เต็ม สิบ นะ ถึงจะ service ผมแค่ไหนนะครับ แต่ผมก็ไม่ใจดีถึงขั้นที่จะลำเอียงหรอกนะครับ ผมผมเองก็เป็นคนดูหนังเหมือนกัน ก็ทำให้เสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีอัดตอนตีห้าครึ่ง เสียงมันเริ่มดังแล้ว แถมฝนตกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป Adios ครับ